โอเคโอเค อืม
หมูย่างอร่อยมากเลย
ครับ สองอันเท่าไหร่ครับ
40 บาท
40 บาท อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะไข่อะไรนะ
ไข่ปาล์ม
ครับ ก็สวัสดีวันเพื่อนวันนี้น้าโต้งพาเพื่อนมาเที่ยวที่บ้านแม่กำปองอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันน้าโต้งว่าวันนี้ วันนี้นักท่องเที่ยวมาที่บ้านแม่กำปองเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันน้าโต้งว่าบ้านแม่กำปองสวยขนาดไหน แล้วก็น่าเที่ยวขนาดไหนนะเพื่อนอันนี้เป็นรอบสองแล้วนะครับผมที่ว่าน้าโต้งมานะครับเพื่อนๆรอบที่แล้วน้าโต้งไม่ค่อยได้ ไม่ได้ถ่ายละเอียดมากนะเดี๋ยวรอบนี้ไปดูกันใหม่นะครับเพื่อนๆไปกับน้าโต้งครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะต้องพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่บ้านแม่กำปองนะครับเพื่อนๆเช้านี้เช้าวันที่ 20นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันนะต้องนะครับผมว่าแม่กำปองสวยขนาดไหนนะครับเพื่อนๆ รอบที่แล้วถ่ายแล้วคลิปเสีย เคยกันเอ๊ะทำไมหาย
อย่าเอาโต้ง
ฮะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับผมข้าวจี่ที่แม่กำปองครับเพื่อนๆรอบที่แล้วนะต้องมานะต้องถ่ายแล้วคลิปครับ
เอาโต้ง กินก่อน ร้อน
อร่อยมากค่ะไม่ต้องกลัวความนิ่มความอร่อย
นี่ครับ นะ ครับ
ไปกินที่อื่นก็แข็งนะ
อันนี้เขาถามทำไมมันอันน้อยแล้วจะถามว่าเราผสมของเยอะไหมเราผสมของเยอะมากทั้งเนยทั้งนมทั้งกะทิสดนะ
พอเย็นปุ๊บแข็งปั๊บเลย อ๋อมีนมด้วย
ใช่
กะทิสดด้วย
ใช่ แล้วเขาว่า
มันถึงเค็มๆมันๆนะ
ใช่ เป็นเนยนมกะทิสดเราจะทำไงก็ได้ทำที่ว่าให้มันอ่อนแล้วลูกค้าเอาไปกิน
ครับ ครับ
เหลือก็เหลือกินได้อะพรุ่งนี้ก็ยังกินได้พรุ่งนี้ก็ยังอ่อน
ครับ นี่นะครับเพื่อนๆข้าวจี่ที่บ้านแม่กำปองนะครับอร่อย
ต้องมากินข้าวจี่เงี้ย
เอา บอกว่าอยากมากิน
ยังพูดบอกว่า ร้านที่เรากินข้าวจี่
มาแม่กำปองเพราะว่าอยากกินไม่ได้อยากเที่ยวอะไรนะอยากมากินข้าวจี่ใช่ป่ะฟ้าใส ฮะ
ใช่ไหม ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เออไม่
หยิบได้เลยค่ะลูกขอบคุณค่ะ
อืม เสียดายมันไม่มีแป้งจีไอ้ที่เหมือนกับขนมจีนอีกอันหนึ่ง
ใช่
ถ้ามีแป้งจีนั้นด้วยนะจะดีมาก
นี่เป็นสารอาหารครบถ้วนเลยนะ
ที่ ที่เวลาเราทำขนมจีนแล้วมันมี อามาจีอ่ะ
ใช่อย่างนั้นจะเปรี้ยว
มันอร่อยไปกินที่สามชุกอร่อยมากไปสามชุกผมไม่ได้ไปเที่ยวคือหวังไปกินไอ้นั่นน่ะ
จะออก
อย่างเนี้ย
จะออกเปรี้ยวๆอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
เปรี้ยวๆอย่างนั้น อันนี้คือว่าเราทำเองเราทำสบาย
อืม อืม
ๆเหนียว
โอเคโอเค
อร่อยนะกินกับไส้อั่วกินกับหมูย่างอร่อยมากเลย
อืม ครับ ฮัลโหล อืม อืมถูกอยู่แม่
ไปลูกอ่ะไปลูกอ่ะใจอ่ะ
ครับ อืม มันก็ยังว่ามันก็บ่นี่ดอกก็มันก็บ่รอดดอกก็หูอยู่ แต่เดี๋ยวสิสร้างงานมันอยู่แม่อืม
ไอ้หมวยหมวย
ครับเดี๋ยวผมคอยคุยได้แม่เด้อ อืมอืมครับครับครับอืมอืม
ถ้าเดี๋ยวนะคะพี่
วันนี้ที่บ้านแม่กำปองคนเยอะมากๆเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่เป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งก็ต้องถ่ายรูปกัน อืม
ค่ะ
เออเห็นแล้ว
แมวแมวไม่ใช่หมา
ไงบ้าง
สนุกค่ะ
สนุกเหรอ อ่ะ นี่ที่ไหนอ่ะ
แม่กำปอง
แม่กำปองเหรอ อยากมาอีกไหม
อยากค่ะ
ก็ทำหน้าแบบเอ้ยสนุก <laughs> อยากมาอีกใช่ปะ ในรายคำฟ้าใสตัวเองก็ร่วมทริปกับลุงโต้งกับน้าโต้งนะครับนี่นะครับจุด เช็คอินที่ว่า นี่ สองอันเท่าไหร่ครับ
40 บาท
40 บาท อันนี้ก็เรียกว่าอะไรนะไข่อะไรนะ
ไข่ปาล์ม
นี่นะครับเพื่อนๆมาแม่กำปองก็ต้องกิน ไข่ด้วยนะครับเพื่อนๆนั่งกินตรงซอกนี่ได้ไหม
ได้เลยครับ
นี่เป็นบ้านของใคร
ของลุง
ของใช่ไหมครับ อ่ะ อร่อยครับแม่กิต
อร่อยค่ะ
อร่อยนะครับ
ครั้งที่สองแล้ว
คลิปนี้เป็นครั้งที่ 2ที่เรามาบ้านแม่กำปองนะครับเพื่อนๆนี่ก็รอบแรกเราไม่ได้เก็บรายละเอียดมากนะ รอบนี้ก็จะเที่ยวน้ำตกเที่ยวให้ทั่วเลยว่า แม่กำปองมีอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆชิมดู อ่ะป้าเกดลองชิมสิครับ
ไข่ปาล์มใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะไข่ปาล์ม
ลองชิมดู
ช้อนช้อนเดียวกันก็ได้เนาะ เดี๋ยวซอส
นี่นะครับเพื่อนๆร่วมทริปก็ถ่ายรูปกันอยู่นะครับเพื่อนๆ
อ้ามแล้วนะอ้ามแล้วนะ
อ่ะป้าเกดอ่ะโอ้โห เนาะ
ก็อร่อยดีเนาะ
อ่ะ
เดี๋ยวซอส
อย่างอาโต้งสบายไปไหนก็สบายนี่ครับนี่คือสปอนเซอร์ของอาโต้งครับเพื่อนๆมาทุกครั้งก็มีนี่แหละนะขีดก็นี่สปอนเซอร์
กินตรงนี้เหรอ
อ่ะนี่กินได้ยืนกิน
เราลองกินแล้วถ่ายรูป
นี่สปอนเซอร์
จะยืนถ่ายรูปตรงนี้
เอาได้ก็พูดไป
ลองกินแล้วจะถ่ายรูป
แม่มีหมูมันมีข้าวเหนียว จะถ่ายรูป
ไม่
มานั่งกินเหรอ
เฟส เอาเปล่าหรือจะเอานี้ เฟสเอาขนมไหม
บ้านแม่กำปองถือว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่ท่ามกลางหุบเขา อากาศเย็นสบายทั้งปี มีน้ำตกไหลผ่านกลางหมู่บ้านเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับน้ำตกนี่นะครับเพื่อนๆ สวยงามมากๆบรรยากาศร่มรื่น น่ามาเที่ยวครับเพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาเที่ยวที่ บ้านแม่กำปองนะครับเพื่อนๆน้าโต้งขอแนะนำเลยครับผม น้าโต้งนั่งจิบกาแฟชิลๆที่บ้านแม่กำปอง กาแฟที่นี่ถือว่าอร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นจุด ไฮไลท์ของที่นี่เลยก็แล้วกัน เราเดินเล่น ที่บ้านแม่กำปองประมาณสัก 3-4 ชั่วโมง ทานข้าวเช้าเสร็จ ก็ เดินทางต่อ เพื่อจะไปที่วัดพระธาตุดอยคำ ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ก็ สำหรับคลิปบ้านแม่กำปองก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ น้าโต้งด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าที่วัดพระธาตุ ดอยคำนะครับเพื่อนๆ